จุดเริ่มต้นของความภักดีสายเลือดแชมป์ เมื่อเราเอ่ยถึงสุนัขสายพันธุ์ americanakita ภาพที่ปรากฏในใจของหลายคน คือสุนัขร่างใหญ่ สง่างาม ใบหน้าคมเข้มดุจหมี และแววตาที่สุขุมนิ่งจนน่าเกรงขาม แต่เคยจินตนาการไหมว่า ก่อนที่พวกเขาจะเติบโตเป็นอัศวินสี่ขาผู้องอาจนั้น พวกเขาเคยผ่านช่วงเวลาของการเป็นยักษ์จิ๋วสุดป่วนมาก่อน ในสนามเด็กเล่นของเหล่าลูกสุนัข ซึ่งเป็นที่ที่ก้อนขนกลมๆ หลายก้อนกำลังคลุกเคล้ากันอย่างสนุกสนาน อุ้งเท้าอ้วนๆตะปบกันไปมา มีการงับหูงับคอกันเบาๆ นี่ไม่ใช่ภาพของความก้าวร้าว แต่คือสงครามย่อมๆ ที่เต็มไปด้วยความน่าเอ็นดู มันคือบทเรียนแรกของการเข้าสังคม และการเรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของฝูง ซึ่งเป็นภาพที่มีเพียงไม่กี่คนจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด พลังงานที่ล้นเหลือนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะพวกเขาคือทายาทสายตรงของคุณพ่อและคุณแม่ ดีกรีแชมป์ประเทศไทย Thailand Champion เลือดแห่งความสง่างามไหลเวียนอยู่ในตัวอย่างเข้มข้น และเมื่อเสียงที่เปี่ยมด้วยความเอ็นดูดังขึ้นว่า ไม่ต้องทะเลาะกัน พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง นี่คือสัญญาณของการเลี้ยงดูที่ใส่ใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสุนัขที่มีคุณภาพในอนาคต ลองจินตนาการดูสิว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก้อนขนสุดป่วนตัวนี้จะเติบโตขึ้นเคียงข้างคุณ กลายเป็นองครักษ์ประจำตัวที่สง่างาม เป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยทอดทิ้ง และเป็นความภาคภูมิใจที่ใครๆต้องเหลียวมอง โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของ และเฝ้ามองการเติบโตของสายเลือดแชมเปี้ยนที่แท้จริง ตั้งแต่ยังเป็นเพียงลูกสุนัขตัวน้อยนั้น ไม่ได้มีมาบ่อยๆ นี่อาจไม่ใช่แค่การเลือกสุนัข แต่คือการเลือกสมาชิกในครอบครัว ที่จะมาเติมเต็มชีวิตของคุณให้สมบูรณ์ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็เป็นได้ americanakita จาก DOGS WONDERLAND HOUSE Kennel ซื่อสัตย์ภักดีไม่มีวันลืมเลือน